คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PG นะครับทุกคนนะโอเครู้เรื่องนะ ก็มาอยู่กันในเกม Lucky Doko นะครับทุกคนนะไม่รู้ใจหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็เล่นเป็นเวลา สามทุ่ม 33นะครับทุกคนนะอ่ะโอเคนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเป็นช่องใหม่ของผมนะครับเนาะก็จะตามเกมเกี่ยวกับ PG นะทุกคนนะขอคนละ1ไลค์นะครับนะสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับเนาะ มีใจก็กดติดตามไว้นะครับทุกคนนะก็จะตามเกมเกี่ยวกับ PG ล้วนๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานมาเล่นกันนะครับผมนะ มาโอเค เมื่อกี้ก็มาวัดไปรอบแล้วแหละโดนไปนะครับทุกคน <laughs> โดนไปรอบแล้วนักกี้โนโกะอะไรสักอย่างนั่นแหละ อ่ะมา ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับไปทุกคนผมก็จะสปีเจอร์แล้วกันนะครับทุกคนนะเพราะคิดว่า หมุนเองมันไม่เฟี้ยวผมลองอะหมุนเองมันไม่เฟี้ยวอะผมคิดว่ามันมี scatter มาดักไว้นะทุกคนนะ อ่ะขอไป375ไปเลยนะครับนะ <coughs> มาอีกตัวหรือเปล่า เบรกเบรกโอ้ย12คูณ12นะครับผม12หมุนคูณ12หมุนนะเกมนี้นะครับฟังดีนะ เน้น scatter ลงนะครับถ้า scatter ลงในหมุนนะ มันก็จะมาเพิ่มคูณเพิ่มหมุนให้เรานะครับ ประมาณนี้นะ โอเครู้เรื่องว่าวไปหนึ่งแล้ว จู่ไว้จู่ไว้โอ้โห204เฉย จู่ไว้จู่ไว้ อะไรต่อ โอ้โหดอกแรกอย่างสวยนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้า scatter ลงในหมุนนะ คือ scatter ลงอ่ะมันก็จะเพิ่ม หมุนให้เราแล้วก็เพิ่มคูณให้เราด้วยนะครับเนาะก็เป็นเกมที่ เฟี้ยวดีนะครับแต่ต้องลุ้น scatter แล้วก็เสียของเขาก็คือเกมนี้นะครับผมคิดว่า ไม่ค่อยจะ combo ต่อนะครับนะ ขนาดวายมาพูดเป็นขาคำเลยไม่ค่อยจะ combo ต่อนะครับทุกคนนะอู้ยเป็นไง เปลี่ยนให้เหมือนกันหน่อย <laughs> เห็นไหม ไม่ก็จะ combo ต่อนะครับนะก็เสีย ก็ถือว่ามารีวิวนะครับลักกี้โนโกะแล้วกัน โอ้ยเป็นไง อะไรต่อวะเนี่ย เห็นไหมไม่ก็จะ combo ต่อนะทุกคนนะ scatter ลงมาหน่อย สวย แต่ก็ถือว่ามาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยลงนี้ต่อเว้ย เป็น10อะเป็นไร ปัดโทดูเอนะครับโอเคกดข้ามไปเลยนะครับผมนะ <coughs> เจ็บคออยู่ด้วยขออภัยนะทุกคนนะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเพิ่มคูณไปนะครับเพิ่มหมุนไปนะครับ scatter ลงมา1ตัวโอ้โหจังหวะนี้เป็นไงเป็นไง มันจัดโอ้โหเป็น A หน่อยหรือช่องหนึ่ง โอ้โห คือถ้าเต็มลายมันจะสุดมากนะทุกคนนะ เป็นไรก็ได้อะ อุ้ยมาอีกเว้ยมาอีกเว้ยทุกคนคูณ16ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ทุกคน มันต้องอย่างซี่ดิวะ <laughs> โอ้โหว้าวไปหนึ่ง โอ้โหนึกว่าจะว้าวต่อไหมเนี่ย หัวจะปวด โถ่เอ้ย คูณจังเลย <laughs> หลุดไปดิหลุดไปดิ มาบ มาบเข้าไปหนังสือ หนังสือโอ้โห ขาด เขาโห ขาดไปได้ลำเดียวโถ่เอ้ยหนังสือเรา <laughs> ปักปอบมึงเอ้ยอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็ คูณ16นะครับทุกคนนะได้ไปกี่หมุน14หมุนนะครับผมนะเหอะหวานเจี๊ยบไปดิ คือไม่เท่าไหร่เมื่อกี้300กว่าโอ้โหครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งวัดครึ่งเอาไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะโอเคผมก็จะซื้อไป750เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะมา วัดไปเลยนะครับ โอ้โหรอบนี้มาแปลกด้วย <laughs> ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะ ยัดเค ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน <coughs> โอ้โห โอ้ยเต็มแผงเฉย โอ้โหทุกคนขนาด A แล้วเนี่ยเต็มแผงคือจ่ายโหดมากนะบอกก่อน เฮ้ย โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับผม <laughs> super mega นะครับน่าจะเป็น super mega โอ้โห เป็นไงหวานเจี๊ยบดิก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อ่ะ โอเคไม้แรกก็โหหวานเจี๊ยบแล้ว <laughs> ภาพก็ไปเป็นไง เอจะมาอีกไหมเนาะ ข้อเสียอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยจะคอมโบต่อนะครับเนาะ <coughs> ปึ๊บ บักปอบเงยขอสวยๆหน่อย เจ้าก็ไปเป็นไง <coughs> ขออภัยนะทุกคนนะเจ็บคอเป็นหวัด <laughs> หมดสภาพเลย โอเค4รอบนะครับทุกคน คือถ้ารอบนี้ถ้ามันไม่ขาดอ่ะ มาไม่ขาดอ่ะผมก็ไม่ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูดเอา <laughs> อย่าไปซื้อเยอะ อย่าอยู่กับมันนานอ่ะPGอ่ะ นะครับอย่าอยู่กับมันนาน <laughs> อยู่นานไม่ได้นะครับนะ บางไม้ซื้อว่าวรัวๆเลยนะผมบอกก่อนนะว่าวแบบโอ้โหโหดมากนะ <laughs> หนีไปเกมอื่นดีกว่านะครับ อย่าไปซ้ำ อุ้ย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  <laughs> scatter ลงอย่างโหด เอาลงจังเลย คูณ16ไปแล้วนะครับผมขออีก โอ้โหตะกร้าส้ม เอาเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหเพื่อ โอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โหตะกร้าต้ม โอ้ยตะกร้าส้มทุกคนดู เกือบเต็มไปนะครับทุกคนโอ้โหเมกะนะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องทุกคนไม่ไปต่อดีกว่าหนีดีกว่านะครับเนาะ <laughs> ปามาเท่าไหร่มาเมื่อกี้500-600แหละ โอเครอบแรกมาโดนไป300-400อ่ะถือว่า ได้อยู่นะครับ <laughs> เล่นตามสเต็ปมาแล้วพอได้ไม่ได้รวยนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะเดี๋ยวจะเลือกไปทำดูนะทุกคนนะแต่ก็ไม่มีหมดนะอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบ